กราบงามๆ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC บ่าวเพชรเมืองดอกคูน พี่น้องนะครับที่รับชมทางช่องยูทูบบ่าวเพชรเมืองดอกคูน Channel หรือพี่น้องนะครับที่ติดต้อยห้อยตามนะครับ อยู่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับ กับระบบ FM มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ เดินทางนะครับ ผ่านอำเภอบัวใหญ่นะครับ เป้าหมายคืออำเภอคงนะ ส่งของนะครับ ร้านขายยาเมืองคงโอสถ ตอนนี้มาฮอดบึงประปา หนองประปานะครับ ทางอำเภอบัวใหญ่ อันนี้เส้นเลี่ยงเมืองมานะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ ตอนนี้เขาเจ้าพัฒนาใหม่แล้วเด้นะ หลายฟ้าหลายปีนะครับ บ่าวเพชรผ่านมานะครับ แถวนี้บางคนพี่น้องเคยมาบัวใหญ่ แต่ว่าบ่เคยลัดเข้ามานะครับ อยู่เส้นอยู่ทางนี้นะครับ ทางขนส่ง อยู่ทางหน้าขนส่ง อันนี้ก็ออกบายพาสมา ออกบายพาสเลี่ยงเมืองมานะครับ มานะครับ เนี่ยนะครับ เห็นแมคโครกำลังเฮ็ดงานอยู่ เขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดงาน ลางหม่องก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ลางหม่องก็กำลังต่อเติมก่อสร้าง ซุมนี้กำลังเคลียร์หญ้าออกจากท่ออยู่ อันนี้เทศบาลครับพี่น้องนะครับ นายกเทศบาลนะครับ อำเภอบัวใหญ่ พาทีมการทีมงานนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดเพื่อกำจัดวัชพืช มันสิตันทางน้ำนะครับ กำจัดออก และก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ดึงน้ำเข้าในบึง ในหนองที่กักเก็บน้ำนะครับ อันนี้ก็ดึงทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่นะ เขาเจ้า โอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดน้ำไหลเข้าท่าเท่าละ
ย่านน้ำท่วมเมือง
นะครับ อ่ะ เพราะว่าอันนี้บ่าวเพชรสิผ่านประจำครับพี่น้อง ตะกี้นกเป็ดหลายหลายหนองนี่ ตะกี้ก็ฮกฮกฮก เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดใหม่นะครับ ก็เป็นตาเบิ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของเมืองบัวใหญ่ แนมไปทางพุ้นนะครับ มันสิเป็นขนส่งเลยครับพี่น้อง แต่ว่าทางหลังน่ะสิเป็นตลาดบัวใหญ่ แต่ว่าคันแล่นตรงไปเนี่ย แวะไปทางขวาเนี่ย ตรงไป เอากล้องอวยมาพี่ นี่ แล่นตรงไปนี่นะครับ หม่องงัวน้อยอยู่นะ เฮาก็แวะไปทางขวา แวะไปทางขวามือเนี่ยสิไปอำเภอคงนะครับ อันนี้ก็สิแวะนะครับ เส้นลัดไปอำเภอคง เข้าได้หลายทางนะครับ พี่น้องมาแถวบัวใหญ่ อำเภอคง สีดา หนองบัวลายนะครับ ถ้าบ่ฮู้จักทางถามบ่าวเพชรได้เด้อ เดี๋ยวบ่าวเพชรบอกทางลัดโคกไปก็ได้ ลัดท่งไปก็ได้นะครับ ก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญเติบหนึ่งคือกันนะ แต่ว่าอย่าเสียเด้อล่ะ เดี๋ยวพาหลงเด้นะ บัดนี้นะครับ ก็ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ก็สิเป็นการลงไปลอดสะพาน ลอดทางรถไฟ แต่ว่ารถบ่าวเพชรไปบ่ได้เด้ ต้องไปทางขวานะครับ อันนี้แว่ไปทางขวาบัดเนี่ย อันนี้ก็สิได้ขึ้นสะพาน ตะกี้ก็แล่นข้ามไปเลยล่ะ บัดนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดงอกๆ แงกๆ แล่นซ้ายแล่นขวา แล่นขวาแล่นซ้าย อันนี้สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ เอา ขึ้นไปเทิงนี้ เดี๋ยวสิให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งวิวเมืองบัวใหญ่ เมืองเก่าเมืองแก่นะครับ เมืองบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอบัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ โอ้โห เมืองเก่าเมืองแก่หลายอันพันอย่างนะ หลายอันพันอย่างที่หาซื้อบ่ได้ คันมาซื้อบัวใหญ่นะครับ มีครบซุแนวนะครับ เครื่องมือการเกษตรแน่ อะไหล่ยนต์แน่ โอ้ สารพัดพู้นนะครับ ทางพุ้นนะครับ เข้าไปทางเมืองบัวใหญ่นะครับ เมืองใหญ่ เมืองใหญ่นะครับ เมืองบัวใหญ่ เมืองบัวใหญ่กับเมือง เอ้ย เมืองบัวน้อยอยู่ไสวะ บ่มีเนาะ มีแต่บัวลายเนาะ มีบัวลายแล้วก็บัวใหญ่ อันนี้ก็ลงไปครับพี่น้องนะครับ เพื่อที่เดินทางไปอำเภอคง นี่คือสะพานข้ามทางรถไฟ ผู้ใดเข้ามาหลงในบัวใหญ่นะครับ ถามเส้นทางได้เด้อ โอ้ย จะแม่นแล่นคักซะ <laughs> อันนี้ไปต้องแว่ไปทางขวาอีกบัดเนี่ย นี่ก็ต้องแว่ขวา นำรถนี่ละ คันไทเกอร์ไปนี่ละ แวบ ไปนี่ ไปฮอดนี่ก็แว่ไปทางซ้ายอีกเด้บัดนี้เนี่ย โอ้ย จะแม่นหลายแว่เนาะ แว่ซ้ายแล้วก็แว่ขวา แว่ขวาแล้วก็แว่ซ้าย เอ้า มันสิแว่ไปได้บ่ มันคือเอารถมาจอดตันทางจังซั่นบัดนี้เนี่ย โอ้ แว่ไปได้อยู่ เอาแว่ไปทางซ้าย ทางนี้กำลังวางท่อน้ำประปา แว่ไปซ้ายนะครับ เป้าหมายอำเภอคง อำเภอคงนี่ก็ห่างจากบัวใหญ่ไปประมาณ 20 กว่ากิโลครับพี่น้องนะครับ บ่ไกลปานใดนะครับ ไปลัดไปเส้นนี้นะครับ ลัดจากอำเภอบัวใหญ่ไปอำเภอคงนะ นี่บ่าวเพชรสิเที่ยวอยู่ตั้งแต่ทางเส้นนี้ เขาเจ้ากำตาแลดยางพุ้นเด้ จนว่าเขาเจ้าลาดยางแล้วนะฮะ รถจักคันแล้วก็แล่นอยู่นี่ หกคันแล้วเด้นี่ แล่นอยู่ทางเส้นเนี่ย แต่โดนแล้ว หลายฟ้าหลายปีแล้วครับนะครับ แล่นไปแล่นมา แล่นมาแล่นไป จนเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ให้แล่นแล้ว <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันนะครับ เทศบาลนะครับ ตำบลนะครับ บัวใหญ่นะครับ เฮ็ดทางดีๆ นะครับ ให้รถบ่าวเพชรได้แล่นนะครับ พี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อนครับ ว่าแล่นไปทางป่าติ้วก็คือกัน แล่นไปทางศรีสะเกษก็คือกัน แล่นไปทางเขตไร่ๆ เขาเจ้าเห็นรถแล่นไป เขาเจ้าก็เฮ็ดให้เที่ยวดีๆ <laughs> สบจังหวะ พอดีมับ ก็ยังวะ อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ ปล่องนี้ก็เฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วยังบ่ทันพอปี ปีกายนี่ เฮ็ดปีกายนี่ หน้าโรงเรียนมหาลัยเทคนิคบัวใหญ่นะครับ นี่เฮ็ดทางดีแล้วเด้ เห็นบ่พี่น้อง มาแต่กี้มีแต่โคก บัดนี้มารีวิวให้เบิ่งบัดนี้นะครับ เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าก้าวไกล พัฒนาไปหลายครับพี่น้องนะครับ พัฒนาเพื่อการสัญจรเดินทางสิได้สะดวกสบาย ไปไฮ่ไปนาไปทุ่งไปท่านะครับ โอ้ ก็ไปสบาย ถนนหนทางนะครับ เขาเจ้าก็ลาดยาง ลาดยางเทคอนกรีต ฮอดเถียงไฮ่ ฮอดหัวไฮ่ปลายนา เชื่อมต่อระหว่างอำเภอ เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับ บ้านอยู่หลืบ บ้านอยู่ใน ทางโค้งๆ ทางงอๆ ทางสักๆ สิกๆ ทางล้อ ทางเกวียน เขาเจ้าก็ลาดยางให้หมดแล้วนะ สมัยแต่ก่อนนะครับพี่น้องนะครับ จากอำเภอบัวใหญ่นี่ ไปอำเภอคงนี่ อันทางเส้นแล่นอยู่นี่คือทางเกวียนเด้ เป็นทางเกวียน ทางล้อทางเกวียนนะครับ บูป่าไป อันนี้เฮ็ดใหม่เด้นี่ อันนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือเฮ็ดใหม่ เบิ่งทางงอเนี่ยเป็นหยัง เบิ่งงอซอกงอกอยู่นั่น นั่น นั่น เบิ่ง มันงอคัก เป็นทางงอ ทางโค้ง ทางงอ โค้งก็โค้งอันตราย ถ้าเป็นภาษาลาวเขาเจ้าก็บ่สิว่างอเป็นตาย้านนะครับ ก็ค่อยแล่นไปแล่นมา ค่อยมาค่อยไป ค่อยสัญจรก็แล้วกันนะครับ อย่าสะขับไวนะครับ ระวังสัตว์เลี้ยงที่เขาเจ้า โอ้ มีฮอดควายเอาไปมา พุ้น โอ้โห เอ้า โอ้ โอ้ เบิ่งเขาควายตัวนี้พี่น้องเคยเห็นบ่ เคยเห็นเขาควายส่วนข้างคืองานกลอนลำเขาฮ้องบ่ โอ้ เอาลงไปถ่ายไว้นี่เป็นหยัง เออ มันส่วนข้างอีหลี <laughs> อ้าว เอา จังซี่เดินทางมานะครับ เห็นแนวแปลกๆ พี่น้องก็ได้เบิ่งกันนะครับ เอา แบ่งปันกันไป ผู้ใดอยู่บ้านอยู่ซองนะครับ บ่มีโอกาสวาสนาได้เดินทางไปหั้นมานี่ บ่มีเวลา บ่าวเพชรเป็นหูเป็นตาให้นะครับ นำภาพเก็บความสวยความงามหลายอันหลายอย่างนะครับ ประสบพ้อนะครับ นำข้างท่งข้างทางนะครับ ก็เอาไปให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกัน เอาไปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกัน เอานกกระเรียนตัวนั้น พี่น้องทางบ้านทางซองที่เข้าเบิ่งทางช่องยูทูบบ่าวเพชรเมืองดอกคูณ Channel นะครับ เอา ก็สิได้เห็นนะครับ ก็สิได้เห็นว่า โอ้ นี่ เมืองบัวใหญ่เป็นจั่งซี้ ระหว่างเชื่อมไปอำเภอคงเป็นแนวนี้ หนทางไปป่องจั่งซี้ตั๊ว พี่น้องก็สิได้ฮู้ได้เห็นกันนะครับ อีก 10 กว่ากิโลครับพี่น้องนะครับ ก็ฮอด อีก 16 กิโล 17 กิโลก็ฮอดนะครับ อันนี้เป็นทางนี้นี่ ส่วนมากมันสิเป็นเอียดเด้ครับ ทางขวามือ อันนี้สิเป็นนาเอียด เขาเจ้าสิเฮ็ดนาบ่ค่อยได้ดอกนะครับ แถวนี้ แต่ว่าส่วนมากตรงที่อันเป็นที่ของเก๊กแหม เป็นที่ของเก๊ก บัดทีนี้เก๊กเขาเจ้าซื้อที่แล้ว บัดนี้เขาเจ้าก็จกหนองน้ำ แล้วก็พู้นแนมไปเห็นบ่พู้น อันนั้นโคก อันหม่องหลุมฝังศพ อันผีหลอกเก๊กเด้นั่น นั่นที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ อยู่ทางโน้นเขาเจ้าก็มีหนองน้ำ แต่ว่าเป็นที่เก๊ก บ่เป็นที่สาธารณะเด้นี่ เป็นที่เก๊กนะครับ แล้วก็แวะมานี่ก็สิขึ้นตำบลโนนทองหลางเนาะ อันนี้ก่อนอยู่ข้างหน้า ตำบลโนนทองหลาง อยู่แถวบ้านนี้เขาเจ้าต้มเกียเด้ พี่น้องเคยเห็นสมัยก่อนที่เขาเจ้าต้มเกียบ่ แต่ก่อนอยู่แถวบ้านบ่าวเพชรมีเด้ อยู่แถวบ้านเชียง บ้านบก เดิ่นบ่อเขาเจ้าต้มเกลือ แต่ว่าบัดนี้นะครับ พี้แล้ว แถวบ้านหนองไผ่ล้อม แถวโนนทองหลางพี้เด้ เขาเจ้าต้ม แล่นโง่มาทางพี้นะครับ เขามาพ้อทางรถไฟนี่ ทางรถไฟอยู่ข้างๆ ด้านซ้ายมือ อันนี้บ้านหนองไผ่ล้อมนะครับ บ้านหนองไผ่ล้อม ข้างหน้านี่ก็เป็นโนนทองหลาง นี่ทางรถไฟ ทางรถไฟตึกๆ เอาเปล่า หยังก็เพลงหยังก็ที่บ่าวอุบลฮ้องนั่นแหม เอาไหมติ ไปกับพี่ <laughs> สิพาไปขึ้นรถไฟนั่นแหม <laughs> โอ้ย ฮ้องบ่เป็น ไหลไปไหลไป <laughs> เขาร้องว่าจั่งใด ทางรถไฟนะครับ ทางรถไฟเนี่ยครับ นี่ไปกรุงเทพฯ พุ้นเด้นี่ ทางรถไฟนี่ ฮอดภาคใต้อยู่พุ้นเด้นี่ เอ้า บ่แม่นรถไฟสิมาติบัดทีเนี่ย
สงสัยมันมีไฟเตือน
เอ้า รถไฟสิมานี่ สิได้จอดเบิ่งรถไฟบ่ หรือจั่งใด
มันปิดไฟแดงทางนี้ แสดงว่าต้องมาทางบัวใหญ่
รถไฟ รถไฟไหลไปไหลไป
เรียกบางกอก
ถึงไอ้เป็นคนบ้านนอก แต่ว่าบางกอกพี่ไปประจำ ไปนำอ้ายบ่ละน้อง บ่ให้เศร้าหมอง สิพาน้องเที่ยว บุ้ย เขาว่าไปจั่งซี้บ่ <laughs> โอ้ย ปืดกล้วยคือหลายแท้ บัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับ อยู่ในอาณาจักรนะครับ แขวงบัวใหญ่ จังหวัดโคราช จังหวัดนครราชสีมา เมืองย่าโม เมืองบัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นทางข้ามทางรถไฟบ้านโนนทองหลางนะครับ นี่นะครับ คันสิไปไฮ่ไปนา ซุมไปนาก็ได้ขึ้นสะพานเด้โดนเนี่ย แต่ก่อนก็ลัดไป ตกสมัยใหม่อีหลีเนาะ นี่แหละเขาเจ้าบอกว่าสมัยควายสองหาง สมัยทางสองชั้น คนเว้ากันอยู่แขนศอก โอ้ จะแม่นคือคักเขาเจ้าเว้า ถืกคักเนาะ สมัยใหม่ สมัยใหม่ลื่นว่า สมัยป้าลื่นห้อย เด็กน้อยลื่นความพ่อความแม่ หมาลื่นแส้ลื่นค้อน กินข้าวแล้วเฮาตะของ ถืก ตั้งแต่กี้ตั้งแต่ก่อนนะครับ คาดว่ามาจากอำเภอหนองสองห้องนะครับ มีพี่น้องทางบัวใหญ่ย่างมายามกันเด้ กว่าสิย่างมาฮอดนะครับ บ่แม่นคราวใกล้นะครับ ย่างมายามกัน หาบกระบุงค้อนกะต่าไปแล้ว ไปยามกัน ได้บักเขือ ได้บักอือ ได้บักแตง ได้ข้าวโพด ได้แนวอยากแนวกิน ผักหมี่สี่ใบ สารพัดอันพันอย่าง อันนี้เขาเจ้าต้มเกียนี่ นี่บ้านโนนทองหลางนี่ นี่หม่องเขาเจ้าต้มเกียนะครับ ต้มเกียอยู่ที่วัดหยัง วัดโพธิโสธร
โนนโพธิโสธร
อันนี้เทศบาล ป้าย
ตำบลทองหลาง
ตำบลโนนทองหลาง ตะกี้ทางนี้ก็คือทางเกวียนครับพี่น้อง เว้าบ่ทันแล้ว คันว่าไปเที่ยวทองหากัน ไปเยี่ยมไปยามกัน พี่น้องป้องปายนะครับ ไปยามกัน ก็คือย่าง ไอ้ก็คือย่างไป สมัยคุมื้อจั่งแม่นเขาเจ้าก็ว่าไว้ถืกคัก ทาง 10 คืน 20 คืน ย่อเป็นคราวมื้อ เพิ่นว่า แม่นอีหลีล่ะ คันว่าสิไปไสมาไสนะครับ ปั๊บแป๊บลีแลดคราวเดียวฮอด พุ้นพี่น้องบ่าวเพชรอยู่ทางบรบือ มหาสารคาม คันว่าสิไปฮัลโหลโปข่าวใส่กัน ฮัลโหล อยู่บ้านบ่ สิไปยาม ซุมนั้น ซุมหนึ่งอยู่ทางบ้านสิฝานบักโตนแจงใส่ไก่ ไก่ก็บ่ทันได้หลกขน บักโตนก็บ่ทันได้ฝาน บ่าวเพชรไปฮอดแล้ว แต่กี้ว่าซั่น อีแม่ลาวย่างจนว่านอนคืน <laughs> โอ้ย นอนบ้านนั่นแล้วก็นอนบ้านนี่ กว่าสิฮอด บ่แม่นบ้านพี่น้องก็ไปขอนอนนำวัดเอา เทิงหาบข้าว อึดอยากลำบากลำบนสมัยตั้งแต่กี้ตั้งแต่ก่อนนะ มาเปรียบเทียบกับสมัยคุมื้อนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ ถนนหนทางลาดยางเกลี้ยงมอยลอย ลาดยางบักตอยเทิงคอนกรีตนะครับ เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านอำเภอหากัน ไปคล่องมาง่าย ไปสบาย ไปสะดวก สำบายคัก ว่าตั้งแต่มีเงินเติมน้ำมัน จังใดเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับ ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ติดต่อยห้อยตามเว็บนะครับ ติดต่อยห้อยตามนะครับ ทางช่อง YouTube บ่าวเพชรเมืองดอกคูณ Channel นะครับ บ่าวเพชรเมืองดอกคูณนะ ขอบคุณหลายๆครับ